พี่ณัฐคะอย่างต้นนี้ทั้งดอกบานทั้งหางแย้ ให้น้ำยังไงคะ
ตอนนี้ที่ให้อยู่นะครับก็ ดอกบานก็เยอะนะครับหางแย้ก็เยอะก็เลยตัดใจเฉลี่ยให้นะครับอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับวันเว้นวันสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ มีทั้งดอกบาน มีทั้งหางแย้ไหม มีทั้งกำลัง ใกล้จะบาน ครับ อันนี้ก็ระยะการบานนะครับก็จะห่างกันหลายรุ่นนิดนึงแต่ไม่นานส่วนรุ่นที่บานก่อนนะครับก็ร่วงไปแล้วโดนฝนนะครับผม แบบนี้นะครับที่เห็นนะครับต้นนี้นะครับจะไว้ได้ไม่เกินสิบลูกนะครับ สิบห้าลูกต้นก็จะโทรมนะครับผมเพราะว่าทุเรียนที่เพิ่งเป็นปีแรกแต่ถ้าอยากจะฝืนไว้ถ้าเขาติดให้เรา แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมก็สามารถไว้ได้นะครับผม
ช่วงนี้มีฝนตกลงมาเป็นข้อดีหรือข้อเสีย
ถ้าดอกกำลังบานนี้เป็นข้อเสียนะครับไม่ดีครับแต่ถ้าหางแย้ไหมไปแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะ
ดอกกำลังบานผมโดนสองครั้งนะครับรุ่นที่แล้วโดน รุ่นนี้ครับโดน รอบแรกประมาณ สี่สิบนาทีครับ แต่รอบหลังโดนประมาณ เกือบชั่วโมงครับแต่ว่าตกไม่แรงนะครับแต่ว่าตก ปล่อยๆไปเรื่อยแต่ในสวนในโดนชั่วโมงกว่าแรงมากครับข้างในเริ่มจะแตกใบอ่อนแล้วนะครับเพราะว่าน้ำฝนนั้นมีไนโตรเจนเยอะนะครับ ก็ทำให้ ต้นไม้ตอบสนองได้ไวนะครับผม
พี่ณัฐคะอย่างต้นนี้ทั้งดอกบานทั้งหางแย้ ให้น้ำยังไงคะ
ตอนนี้ที่ให้อยู่นะครับก็ ดอกบานก็เยอะนะครับหางแย้ก็เยอะก็เลยตัดใจเฉลี่ยให้นะครับอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับวันเว้นวันเพราะว่าบริเวณนี้นะครับค่อนข้างจะชุ่มชื้นอยู่นะครับผม
แล้วช่วงที่ดอกบานระยะหางแย้แบบนี้สามารถให้ปุ๋ยได้เป็นปกติไหมคะ
เราต้องดูสภาพต้นของเรานะครับถ้าสภาพต้นของเรา ความสมบูรณ์เพียงพอนะครับ ไม่ยังไม่จำเป็นต้องให้นะครับให้ดอกเขาบานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเราค่อยให้จนเขาขึ้นเกล็ดเรียบร้อยนะครับเราค่อยเริ่มให้ให้นิดเดียวนะครับให้ไม่มากอย่างอันนี้ผมหว่านห้าห้าห้าไปนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ดอกจะบานให้ไปสามกำมือเองครับ สามกำไม่เกินสี่กำมือนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็เป็นพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ ฉีดเป็นประจำนะครับในระยะ ระยะดอกนะครับ ซึ่งผมใช้ อยู่ที่ ยี่สิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะครับแต่ว่าใบไม่ได้ฉีดนะครับฉีดแต่ดอกอย่างเดียว ครับ ใครที่ อยากมีทุเรียนสวยๆแบบนี้นะครับ ปลูกไว้บริเวณบ้านบริเวณสวนนะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีพันธุ์ก็ มาซื้อได้นะครับ มีตั้งแต่ต้นละหกสิบบาทขึ้นจนถึงหลักพันนะครับ เบอร์ของเราก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สวนของเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้